วันนี้เราก็จะมาทำไวน์แดงนะครับ ก็เป็น ไวน์องุ่น วันนี้ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น น้ำองุ่นแท้ 100% จาเมโก้นะครับ ซึ่งเป็นน้ำองุ่นเข้มข้นนะครับผม คือไม่ได้ ปรุงแต่งหรือ เจือจางด้วยน้ำตาล สายพันธุ์เมอโรนะครับ 100% จากธรรมชาติ ค่าความหวานอยู่ที่ 68 บริกนะครับ ก็คือเป็น เกรดพรีเมียมระดับยุโรปนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ราคาค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ก็ ลองทำดูครั้งแรกครับ ตัวนี้ 1 ลิตรนะครับ ปริมาณ 1 ลิตร น้ำ 3 ลิตรนะครับ ก็จะมียีสต์นะครับ EC 1118 นะครับ นี่นะครับเราทุกอย่างต้องผ่านการฆ่าเชื้อนะครับ โดยน้ำยาสตาร์แซนนะครับ ทุกอย่างครับที่สัมผัสกับ น้ำองุ่นหรือมือเราไปสัมผัสต้องฆ่าเชื้อก่อน โอเคครับ ก่อนอื่น ผมก็จะทำการปลูกยีสต์ก่อนนะครับทุกครั้งหรืออุปกรณ์ทุกครั้งนะครับ เราต้องฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาสตาร์แซนนะครับ material วัตถุดิบของเรานะครับ เราก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะ แล้วใส่ถุงซิปเก็บไว้นะครับ ใช้ข้างหน้าต่อได้ จะทำการปลูกยีสต์ไว้ 15 นาทีนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะทำการ ผสม น้ำองุ่นกับน้ำเข้าด้วยกันนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราต้องฆ่าเชื้อด้วยยาสตาร์แซน ที่โดนมือเราหรือโดนอะไรก็ตาม โอเคครับ เดี๋ยวเราเทน้ำองุ่นลงเลย ก็ผมได้คุยกับ winemaker แล้วก็เป็น beer maker ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อเจ้าสัวแม็กลำปางนะครับ ก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการทำไวน์แบบง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับผม ก็เลยลองมาหัดทำดูนะครับ แม็กตอนนี้ก็ทำเบียร์ได้หลายขวดแล้วครับ หลายล็อตแล้วก็ค่อนข้างอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ ก็มาให้ชิม 3 ขวดวันนั้นก็ ผ่านนะครับ ก็เป็นคราฟต์เบียร์ เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงตาผมที่จะต้องทำไวน์ เอาไป ให้ชิมเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ต่อด้วย น้ำเปล่า 3 ลิตรนะครับ ขวดละ 1.5 ลิตรนะครับ เราทำการปิดฝาแล้วก็เขย่าให้น้ำองุ่นกับน้ำเปล่า น้ำดื่มสะอาดเรา ให้เข้ากันนะครับ ย้ำนะครับว่าเราต้องใช้น้ำดื่มที่สะอาดเท่านั้นนะครับผม เพื่อไม่ให้คุณภาพของไวน์เสียรสชาตินะครับ แล้วปิดฝา โอเคครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ยีสต์ครับที่เราปลูกไว้ลงใน โหลน้ำองุ่นกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ทำการปิดฝาแล้วก็เขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ออกซิเจน เกิดขึ้นภายในขวดครับ เพื่อที่จะได้ให้ยีสต์ทำงานได้ดีนะครับ ที่เราได้ทำการเขย่าเพื่อให้เกิดออกซิเจนภายใน โหลหมักของเราแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนต่อไป ก็จะทำการปิด airlock นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องเขย่า ทำไมต้องให้เกิดออกซิเจน เพราะว่ายีสต์ จะได้ทำงานได้ดีนะครับผม เดี๋ยวเราปิด airlock กันนะครับ ตอนนี้ ฝาของบรรจุภัณฑ์แล้วก็ เปิดแล้วก็ทำการ ล้างเก็บได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำการหมักหรือบ่ม ด้วย airlock นะครับ ฝาหรือ เป็นฝาสุญญากาศครับ ทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการ ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาสตาร์แซนทุกครั้งนะครับ บรรจุภัณฑ์ อุปกรณ์แบคทีเรียของเราทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับ เราปิด เมื่อกี้ผมเจอปัญหานะครับ ครั้งแรกที่เพื่อนได้ทำเมื่อซื้ออุปกรณ์ airlock ก็คือลูกยางตัวเนี้ยเมื่อซื้อมาครั้งแรกเนี่ย มันจะยัง เขาเรียกว่าอะไรความยืดหยุ่นมันยังยืดหยุ่นดีอยู่ มันยังค่อนข้างที่จะแข็งและเหนียว คือเราต้องกดแรงๆครับ กดให้มันลงไปถึงบ่าขวดเลยนะครับ ถึงปากขวด เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับ มันจะค่อยๆดันดันดันขึ้นมา แล้วมันก็จะ หลุดจากปากขวดทำให้อากาศนะครับ มันเข้าไปในโหลได้ คือเรา ยัดเข้าไปแรงๆนะครับ แล้วค่อยกดไอ้ตัว สุญญากาศ airlock เราเนี่ย กดลงไปครั้งหนึ่ง โอเคผมเดี๋ยวเจอกันครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปเก็บในที่มืดด้วยอุณหภูมิห้องปกตินะครับ ไว้ครับไปกำเจอกันครับ น้ำยาสตาร์แซนที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้ เช่นเราไปล้างพวก อุปกรณ์ที่เราทำกันเนี้ย ล้างเสร็จเราก็มาจุ่มน้ำแช่ฆ่าน้ำยาหรือครั้งต่อไปเวลาเราทำเราก็มาแช่น้ำยาอีกทีหนึ่งครับผม วันนี้ก็ครบ 7 วันแล้วนะครับ ก็คือน้ำไวน์ของเราก็ได้เวลาถ่ายออกจากโหลหมัก เพื่อไปทำการน็อกยีสต์เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ คือไม่มี bubble เกิดขึ้นบริเวณข้างใน โหลของเราแล้วก็คือตอนนี้ยีสต์ได้ทำการ กินน้ำตาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยีสต์ได้หยุดทำงานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปน็อกยีสต์กันเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับครับเพื่อนๆแล้วก็อันดับแรกเราก็เอา airlock ออกแล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่า บริเวณก้นก็จะมียีสต์เค้กเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนเดี๋ยวเราทำการถ่ายน้ำไวน์จากโหลหมักนะครับ ลงยังขวดพลาสติกนะครับ 2 ขวด อุปกรณ์ทุกครั้งนะครับ และบรรจุภัณฑ์นะครับ เราต้องทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาสตาร์แซนทุกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันเลย กลิ่นค่อนข้างหอมเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้น้ำไวน์ 4 ขวดครับ เป็น 2 ขวดใหญ่แล้วก็อีก 2 ขวดเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาไป น็อกในช่องฟิต ต่อไปนะครับ ครับผมก็เนื่องจากตู้เย็นเรามีไม่เพียงพอไม่มีขนาดใหญ่มากเราก็ สามารถถ่ายใส่ขวดเล็กได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีถัง 5 ลิตร หรือมีตู้เย็นที่มีช่องว่างก็สามารถ บรรจุลงไปยังขวดขวดเดียวได้ขวด 5 ลิตรได้ครับ แล้วก็มาเก็บไว้ในช่องฟิตนะครับ คือเราจะน็อกให้มันเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ เพื่อเรามั่นใจว่ายีสต์ของเราตายสนิทนะครับ โอเคนะครับ อีก 2 วันเรามาเจอกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจาก 2 วันผ่านไปนะครับ หลังจากที่เราทำการน็อกยีสต์นะครับ ตอนนี้ก็แข็งเป็นน้ำแข็งแล้วครับ แล้วก็ออกมาจากตู้เย็น ออกจากช่องฟิตนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องปกติครับ จนกว่าน้ำไวน์ของเราจะละลายนะครับ แล้วเราก็ทำการบรรจุลงขวดได้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำการเทน้ำไวน์นะครับ หลังจากที่เราทำการ น็อกยีสต์ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ละลายจากน้ำแข็ง เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาบรรจุ ลง ยังขวดที่เราจะเอาไปแช่ในตู้เย็น แล้วก็ ไว้ รับประทานไว้ดื่มกันนะครับ ทุกครั้งนะครับ บรรจุภัณฑ์ของเราก็ต้องฆ่าน้ำยาสตาร์แซนทุกครั้ง กลิ่นหอมมากครับ ถ้าเพื่อนๆมีสายยางก็ ใช้สายยางต่อจากปลายกรวยลงไปที่ขวดก็ได้นะครับ เพื่อป้องกัน การเกิดฟอง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็เทแล้วเราก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจน ฟองอากาศมันหายแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็น สูตรนี้ผมทำตามสูตรของพี่บอยบอลทูเบียนะครับ ก็ถ้าทำตามสูตรพี่เขาก็จะได้แอลกอฮอล์อยู่ที่ ประมาณ 11% หน่อยๆ โหลต่อไปเราก็เตรียมหมักกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีผลไม้สด สับปะรด กระเจี๊ยบหรืออะไรพวกนี้ ผมเห็น แก้วมังกรก็เอามาทำได้นะครับ แล้วก็ไปปั่นแล้วก็กรองแล้วก็มาต้ม แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แช่ตู้เย็นกันครับ ชน